เมียแปลว่ายังไม่ได้แต่งงาน จะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่
<laughs>
เมียยังไม่แต่งงานค่ะ
เอาเหรอถ้าเป็นเมียคือยังไม่แต่งงานเหรอ
ก็พูดใช่ป่าว
เมียคือแต่งงานแล้วดิอ๋อเหรอ
เมียก็ได้กันแล้วเฉยๆแต่ว่า
ใช่เมียคือแต่งงานแล้วแต่เรียกได้ไม่ติดสมัยนี้มันแบบเหมือน
เมียคือแต่งอะ
อะไรก็ได้
ว่า
ใช่
เออ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ หลากหลายค่ะ ไปค่ะ
<laughs>
ได้ป่าวะ
มัวแต่ยืนยิ้มลืมเปิดไมค์ ขอโทษนะคะ
ได้เลยค่ะ
กึ่มกึ่มแล้วมั้ง
ผมนั่น
ถ้ามาไป
เอ
โทษที
อเมื่อกี้ไปฟัง
เอา
มาพี่ตีเริ่มเลยเก่งมาก
ฟังพี่พี่ออฟมา
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างกับเดินไพรมาวันนี้
อ๋อโอเค
เตือนพี่ตีหน่อย
วันนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
Canvas of Pride ที่ The Park ค่ะ
กับ The Park ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็กิจกรรมวันนี้เรียกว่าเป็นการเปิด press conference ที่ดีมาก ๆ นะคะสำหรับงานครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เราจะมีกิจกรรมตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ก็วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่
ๆ แต่ว่าในส่วนของเราก็คือมาร่วมงานในส่วนของคอนเสิร์ตนะคะ
เหมือนมาเล่นกันมากกว่าค่ะเอาจริง <laughs> ก็
คือเป็นพื้นที่ที่แบบชิลมาก เพราะว่าทุกคนก็จอยกับเรามากนะ
ใช่ค่ะก็ดีใจที่เราได้มีพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เราได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืมรู้สึกไงว่าเดอะพาร์คเขาแบบว่าจัดให้เราเป็นมีพื้นที่เป็นเฉพาะของเราเลยโดยที่มาเปิดกว้างเป็นสาธารณะขนาดนี้
คือจริงๆ The Park ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะขึ้นชื่อ
อ่าใช่ใช่
เขาจัด
เรื่องของการ
ปีที่แล้ว
จัดทุกปีใช่
แบบเปิดกว้าง ใช่แล้วก็เขาให้คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่จัดงาน Pride ในช่วง Pride มันอย่างเดียว แต่ว่า The Park ก็ เรียกว่า ethic ก็ก็ไปทางนี้อยู่แล้วเปิดรับความแตกต่างความมีความหลากหลาย
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยอยู่แล้วอืม
เออก็สนับสนุนให้หลายๆคนแบบคือเดอะปาร์คจริงๆมีมีพนักงานเยอะมากๆแบบออฟฟิศเยอะอะค่ะแล้วก็
อืมมีออฟฟิศเยอะแล้วก็
ซิลซิลว่ามันเป็นมันมันทำให้เราได้เห็นว่าตึกนี้เขาแบบ
ความหลากหลาย
รู้สึก เออเปิดกว้างเปิดรับในแง่ของแบบคนที่ทำงานที่นี่ด้วยว่าแบบเออไม่ต้องแบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลกับการเป็นตัวของตัวเองนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
อืมอย่างวันนี้เรามาร้องเพลงเราเตรียมเพลงเราต้องเคยร้องคู่กันขนาดนี้ไหม
ก็เคยก็จ้างได้
ขนาด
เพราะว่าก็ไปบ่อยช่วงหลังๆอะค่ะ
อ้าวอยู่ดีก็ขายงานฝากร้าน
<laughs> เออ
ช่วงแบบ เฮ้ยไม่ต้อง Pride Month ก็ได้ เพราะว่าช่วงมกราเราก็ไปร้องเพลงนี้เนาะเออ
จริงจริงจริง ใช่เมื่อมกราก็ไปร้องด้วยกัน
กุมภาก็รับวาเลนไทน์ก็รับ
จริงค่ะ
มีนาก็รับ จริงๆเมษาเพลงสนุกก็เยอะ จ้างได้เลยก็เจาะเจาะเจาะอะไรเงี้ยได้หมดเลยก็
เออ ใช่ค่ะ
พูดอย่างนี้อยากฟังเลยเข้ามาสาวจะร้องเพลงอะไรกัน
<laughs>
<laughs> ได้หมดค่ะได้หมด
อ่าจริงๆเดือน Pride Month สำคัญสำหรับคู่เรายังไงบ้าง
Pride Month เป็นก็ต้อง เอาเอาตลกหรือเอาจริงคะพี่
เอาตามความรู้สึกเรา
Pride Month เป็นเดือนของการ celebrate
ไม่ใช่แค่แค่เราสองคนเนาะเอาจริงๆซิรู้สึกว่ากลุ่ม
อืม
แอล จี บี ที รู้สึก รู้สึกตั้งตารอวันนี้แล้วกันหรือเดือนนี้เพราะเอาเข้าจริงๆมันมันเหมือนเป็นเดือนที่ดูคือฮาอู้ฟู่เพราะมันเป็นการเฉลิมฉลองเนาะ
อืม อืม
ซึ่งซิลซิลเชื่อว่า แอล จี บี ที หลายๆคนไม่ไม่ใช่ทุกคนนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราจะไปเฉลิมฉลองกันแต่อย่างน้อยมันมันมีมันมีเดือนนี้ของเราที่ทำให้เรารู้สึก inclusive เหมือนเวลาเหมือนเวลามีคริสต์มาสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรารู้แล้วว่าเดือนเนี้ยถ้าวันนี้อยู่ๆเราจะ
อืม อืม
เป็นตัวเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีใครว่าเพราะว่าอ๋อเป็นเดือนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เป็นจังหวะที่ดีในการ come out กับครอบครัว เพราะว่าเอ้ยมันเฉลิมฉลองพอดี
ด้วยเออ
ก็ใส่สีรุ้งออกมาให้แม่พ่อแม่ได้เห็นก็ได้รับรู้
เออ
อืม
มันก็เป็น คือมิ้นมองว่าสุดท้ายแล้ว มันเป็น movement ที่ควรเกิดขึ้น แล้วก็ ยังคงต้องเกิดขึ้นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเออเพราะว่า
ยังคงต้อง educate ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าสังคมไทยจะยอมรับ ความแตกต่างมากขึ้นมากๆกว่าเมื่อก่อนแล้ว กฎหมายก็ผ่านแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ความเป็นจริงคือมันยังมีพื้นที่ที่ไม่เข้าใจอยู่อีกมาก
อืม
กว่าที่เราคิด มีความยังไม่เข้าใจคำว่าไอยอมรับในความแตกต่างคืออะไรอยู่มากกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นมินว่าทุกๆปีที่เราได้พูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งในเดือนนี้มันช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วแล้วเดือนนี้สิว่ามัน มันค่อนข้างพิเศษเพราะเรามีสมรสเท่าเทียมแล้ว
อืม
มันเหมือนเราเฉลิมฉลองไปเมื่อมกราแล้วด้วยเนาะว่าว่ามันแบบเอ้ยแบบ
ใช่แล้ว
แก opening ไป
ทุกทุก
after
ใช
คนเออทุกทุกค่นยอมรับว่าความรักทุกคนสามารถมีความรักได้อย่างเท่าเทียมแล้วอะไรเงี้ยแล้วมามามาเดือน Pride อีกก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีแต่เรื่องน่ายินดีเต็มไปหมดอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมอย่างอย่างปีนี้เป็นไงบ้างการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้ง
ค่ะ
ปีนี้ก็ใหญ่ขึ้นเนอะมินว่ามันใหญ่ขึ้นทุกปี แล้วก็มีค่วามร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนมากขึ้นกว่าที่เราเห็น
ใช
เราไม่ได้เห็นแค่รัฐบาลอย่างเดียว เราก็เห็นเอกชน เราก็เห็น ใหญ่เล็กทำหมด ให้ความร่วมมือแล้วก็ เรียกว่าใช้คำว่าออกมา แสดงพลังและจุดยืนไปด้วยด้วยไปด้วยกัน
อืม
มากกว่าปีที่ผ่านมา ก็ขึ้นเพิ่มขึ้นมาทุกๆปีนะคะ มินว่ามันก็
อืม
ก็หวังว่ามันจะเป็นเป็นพื้นที่ที่เราจะ สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เฉลิมฉลองเฉยๆ
อืม
แต่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน
เออเออ ใช่ค่ะ
อืม
แต่หลายๆคนก็มองว่าแบบเหมือนมีการเรียกร้องไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะได้ในตามสิ่งที่เรียกร้องเลยอย่างเงี้ยในคู่เรามีอยากจะเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะแบบ
อืม
เรื่องอะไรที่ต้อง educate
เออใช่
ที่รู้สึกว่ามันมันควรจะถ้ามันทำได้ที่เราคิดว่ามันจะไปอีกขั้นหนึ่งนอกจากสมรสเท่าเทียมแล้ว
มินสำหรับมินมินรู้สึกว่า ไปช้าๆดี
ดีกว่าใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าค่ะ คือมินเชื่อว่ายังต้องยังมีพื้นที่ที่ต้องการ มีความต้องการที่แตกต่างอีกมากมายอะค่ะ ยังไงตรงนั้นก็ต้องเป็นเสียงที่ใครต้องการอะไรก็ต้องพูดมันออกมา
อืม
แต่ใน part ของเราอะโดยส่วนตัวแม้แต่สมรสเท่าเทียมอะเราดีใจกับมันมากๆ
แล้ว
กับการที่มีโอกาสนี้ แล้วก็มีสิทธิ์นี้ที่เมื่อไหร่เราพร้อมอะเราแต่งงานกันได้เลยถูกปะ
เรา ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าประเทศไทยจะมาถึงวันนี้
อืม
แค่นี้คือในหนึ่งปีนี้เราอาชีพเยอะมากๆแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่เราจัดไพรมามาสามปีได้มั้งสามปีเองมั้งเราแล้วเรามาถึงจุดนี้มินว่ามันยิ่งใหญ่มากๆเลย
อืม ปีนี้ปีที่สี่ อืม
และมินเชื่อว่ามันก็ยังมีความต้องการที่ที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย แต่ว่า โดยส่วนตัว เขาเขาเปิดใจยอมรับมากขึ้น
อืม
คนที่อ่ะพูดตรงๆนะว่าอย่างหน่วยเล็กที่สุดอย่างในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่านั่นเป็นพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับมนุษย์ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงเลยมันเป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่แบบนี้แหละเป็นพื้นที่ที่
อืม
อยากให้เปิดใจให้มากที่สุดแต่แค่ว่าการเปิดใจมันบังคับไม่ได้
อืม
มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความเข้าใจ willingness ของเขาเองจริงๆเพราะฉะนั้น การเรียกร้องสำหรับมิ้นวันนี้คือขอแค่ว่า เราค่อยๆให้พื้นที่นี้กับความแตกต่างของเขาด้วยที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเออ
ใช่
ค่อยๆให้เขาเปิดใจยอมรับไปด้วยกัน
จริงค่ะไปด้วยกันดีกว่า
อืมใช่ค่ะ
เหมือนตอนนี้มันมีเรื่องเหมือนแบบคือ legalize same sex marriage มันมันมันผ่านกฎหมายไปแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเขากำลังมองอีก
ค่ะ
step หนึ่งเช่น กฎหมายรับรองเพศสภาพคำนำหน้าว่าอยู่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายเป็นนางเป็นนางสาวหรือเพศ X แบบในสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้มันก็มีการถกเถียงเยอะ เหมือนตอนแรกที่สมรสเท่าเทียมยังไม่ผ่านแล้วคนก็ถกเถียงกันเยอะตรงนี้ทั้งสองคนมองว่าไงบ้างในฐานะที่ก็เป็น voice หนึ่งแล้วก็เป็นไอคอนหนึ่งของของความหลากหลายทางเพศ
มินว่ามันมีเหตุผลที่ทำไมมันถึงต้องเกิดการถกเถียง เพราะว่ามันมีผลมากมายในหลายๆด้านมีผลกระทบต่อคนในวงกว้าง สุดท้ายแล้ว แอล จี บี ที คิว Community เรามาเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียม เพราะนั้นเราเลยต้องคุยกันให้ถึงเราต้องคุยกันไปถึงแก่นว่าความเท่าเทียมนี้กระทบใครบ้าง
อืม อืม
ความเท่าเทียมนี้มันเท่าจริงๆหรือ มันมีผลหมดอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมินรู้สึกว่าในมุมที่เราอยากได้ความการเปลี่ยนแปลงอะเราก็ต้องฟังเสียงคนที่ เขาได้รับการกระทบเช่นกันเพราะเราต่างไม่อยากได้รับการกระทบเหมือนกันแล้วหา
อืม
middle ground ที่แข็งแรงพอที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้ต่อไปอะแต่ถ้าถามว่า มิ้นเลือกอะไรยังไงโดยส่วนตัวมิ้นมิ้น fine กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วที่เป็นอยู่เพราะเราอะ define ตัวเองว่าผู้หญิง
อืม
เราเลยไม่ได้ซีเรียสแต่นี่ไงประเด็นคือเราแตกต่างกับเขาไงกับคนที่เขาออกมาเรียกร้องไงเพราะนั้นเราก็ต้องเคารพความคิดเห็นเขาว่า เขามีสิทธิ์ที่จะ มีความต้องการในแบบของเขาแต่คำถามคือว่าแล้วเราจะเปลี่ยนกฎหมายนี้ยังไง part นั้นก็ต้องเป็น part ที่เขาต้องแสดงออกทางความคิดและเหตุผลของเขา
อืม
ซื้อใจคนที่ได้รับผลกระทบในมุมนี้ได้ว่าเฮ้ยมันมันไม่มีปัญหานะมันไม่สร้างปัญหาให้ใครนะและถ้ามันเกิดความเห็นที่ตรงกันเมื่อไหร่อ่ะการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นเพราะแค่ดื้อจะเอาอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องคุยกันในระยะยาวอ่ะมินว่ามันต้องค่อยๆทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน
ใช่
ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดอะไร
คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าขนาดแค่ทุกวันนี้ที่เราแบบเราได้รับการได้รับจุดยืนประมาณนึงแล้วใช่ไหมคนก็เริ่มมาบอกแล้วว่า
อืม
เราเรียกร้องเยอะเกินไปหรือแบบทำไมจะต้องมีเดือนของเธอด้วยแล้วเดือนของชายแท้หญิงแท้ล่ะหรืออะไรเงี้ยคือมันมีเยอะเต็มไปหมดแล้วมันก็
อืม ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วเราก็อยากจะถกเถียงมันเหมือนกันแต่ว่า
อืม เออ
สุดท้ายแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในแบบของตัวเองจริงๆค่ะแต่ถ้าเราเอาแบบเราเถียงกันคอเป็นเอ็นอะ เราเจอ middle ground เมื่อไหร่อะ เราจะได้รับการเปิดใจกันเมื่อไหร่อะ
อืม
เพราะนั้นมินว่ามันก็ต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วก็ใช้ความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ให้เขาเข้าใจเราเราก็ต้องเข้าใจความยังไม่เข้าใจของเขาอะ
อืม
ใจเย็นๆกับมันแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆเราคิดว่ามันจำเป็นไหมกับคำว่านายกับนาง สำหรับซิลวี่
ส่วนตัวใช่ไหม
อืม
อ่ะส่วนตัวมิ้นสำหรับมิ้นไม่คือแต่งงานยังคิดเราก็ยังคิดกันเลยว่าอืม เราต้องแต่งเหรอ
อ่า
อ่ะเพราะว่า legal อันนี้ไม่ได้บอกว่ากฎหมายนี้ไม่ดี
เออ
อ่า
กฎหมายนี้ดีและควรจะมีเกิดขึ้นเพราะคนสองคนที่รักกันควรได้สิทธิ์ตามกฎหมายที่เขามีสิทธิ์จะได้ถูกปะแต่การที่มีสิทธิ์เนี้ยแม้แต่ชายแท้หญิงแท้เองก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดแต่งงานกันไป มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบางคู่นึกออกใช่ปะ
เข้าใจ
เพราะนั้นการแต่งงานอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นพอมันมีกฎหมายแล้วอ่ะรักกันปุ๊บแต่งเลยอย่างเงี้ยนั่นไม่ใช่สิ่งที่อยากสนับสนุนให้ทำเลยอยากให้คิดดีๆนี่คือ sacred things อะมันคือสิ่งที่ตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็สร้างผลกระทบได้มากมาย
เพราะบางทีมันอาจจะเป็นการผูกมัดทางกฎหมายโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การผูกมัดอย่างเดียวนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นประโยชน์อย่างไรกับชีวิตเราอะ
เออ
ถูกป่ะแล้วสิ่งนี้ถ้าได้มาแล้ว มินว่ามันจะขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคู่
อ่า
อืม
เหมือนที่
ใช่มัน
ทุกคู่อะแต่เป็นแฟนกันเดือนนึงสองเดือนแต่งงานกันแล้วก็มีเพราะมันเข้ากับบริบทของเขาอะ แต่บริบทของเรายังไม่เข้าก็ไม่แต่ง เช่นเดียวกันนางนายนางสาว
อืม
ถ้าบริบทของเราไม่ได้ไม่ได้กระทบอะไร
อ่าเข้าใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในกรณีของมิ้นกับซูมินมองว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นเราไม่ได้เป็น transgender เนาะ
อ่า
แล้วเราก็เราก็ไม่ได้เป็นเราสำหรับมิ้นนี่นิยามตัวเองว่าผู้หญิง
อืม
อืม
มิ้นเลยรู้สึกว่าการมีคำว่านางสาวนางไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรในชีวิต
อืม
แต่พูดแทนคนที่เขามีปัญหามิ้นพูดไม่ได้
อ่าเข้าใจเพราะมันคือสิ่ง
จริงค่ะ
ใช่
ความสะดวกของเขา
ใช่ก็คำถามคือก็ต้องคำถามเนี้ยก็ต้องไปให้คนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
matter สำหรับเขาเป็นคนพูด
อืมแต่ซึ่งนี่มันคือความคิดเห็นส่วนตัวของเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเป็นแบบนี้หมายถึงว่าเราสะดวกแบบนี้
เราสะดวกแบบนี้เราไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรใน part นี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราเราก็ไม่มีความเข้าใจใน
เออ
part นี้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นเพื่อเขาและมันได้อะไรบ้าง
เพราะคนบางกลุ่มอาจจะต้องจำเป็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างซิลวี่เรามองยังไง
ใช่ค่ะ อืม
เอาจริงๆซิล ไม่ได้รู้สึกว่านางหรือหรือนายหรืออะไรจะจะเป็นอะไรนึกออกปะซิลรู้สึกว่าเวลาซิลมองใครสักคนหนึ่งซิลมองว่าเขาเป็นเขาอยู่ดีซิลไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสซิลไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องไปดูบัตรประชาชนเขาว่าแบบเขาคือใครเขา
ไปจับ
อืม
เป็นอะไรเขาเป็นเพศอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เลยรู้สึกว่าไม่สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้หมดค่ะเปลี่ยนก็ได้หรือถ้ามัน stay like this ก็อย่างที่บอกก็คงต้องต่อสู้กันต่อไป
จริง
ประมาณนี้ค่ะใช่
อืมแต่อย่างที่วันนี้เราโอเค happy แต่เรายังไม่จบ
ทะเบียนใช่ไหมคะ
เออ
ยังค่ะ
เหมือนจดแล้วเนาะ <laughs>
ใน นี่ไงปัญหา
เหมือน
เหมือนว่า
ประเด็น
เหมือนข้ามขั้นไปก่อนกฎหมายจะออกอีก
<laughs> ใช่ค่ะเพราะ
กฎหมายยังไม่ออกเราข้ามไปแล้ว
ใช่จริงมินว่าจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากๆมีมีรายละเอียดที่ต้องคุยกันของ
เออ
personal things ที่ต้องคุยกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากๆเพราะฉะนั้น
อืม
การที่บอกว่าจดหรือไม่จดอะ สำหรับเราวันนี้มันไม่ matter สำหรับเราไง
อืม
สำหรับเราในการจะจดหรือไม่จด ไม่แน่วันหนึ่งในอนาคตที่เราอยู่กันไปถึงจุดที่เออเราต้องเป็นคนที่ดูแลกันในเทอมของกฎหมายอะ
อ่า
วันนั้นน่ะมันจะเหมาะสมมากที่เราจะต้องจด
ในช่วงเจ็บป่วยอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการเซ็น
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนพอไปคุยกับเพื่อนๆเราก็ถามเนาะถามเพื่อนๆที่เขาเป็น แอล จี บี ที ที่คบกันมานานๆแล้วถามเขาถามในมุมเขาว่าอยากรู้ว่าในมุมในมุมเตงอะเตงว่า
อืม
เตงอยากแต่งไหมเพราะมันถูกกฎหมายแล้ว เขาก็บอกมาว่าต้องรอต้องรอให้แบบที่บ้านแบบ ที่บ้านโอเคก่อนหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ายังไม่เปิดเนี่ยมันมีหลายคู่แบบคือแต่ละ
อืมมันมีอีกหลายเหตุผลเนาะ ใช่
consequence ไม่เหมือนกันมากๆไม่ใช่ว่าแบบทุกคนที่เป็นคู่รักยาวๆแล้วอยากจะแบบพอสมรสเท่าเทียมปุ๊บไปเลยแห่ไปแต่งเลยใช่เราก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าแต่งงานคือ priority
อืม
เรายังให้ค่ากับการแบบทำงานหาเงินพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วในความสัมพันธ์ที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ค่ะ มิ้นไม่รู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงจากการจดทะเบียนน่ะ มันจะสร้างอะไรบ้างที่ทำให้เราจะต้อง ความสัมพันธ์ของเราจะกระทบกับคนรอบข้างอีกมากมายแค่ไหน
เออเออ
อ๋อเออเออ
ถูกไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่สองคนบนโลกอะ
อ่า
เรามีคนในชีวิตอีกเยอะมากๆ มีหน้าที่การงาน
อืม
มีสิ่งต่างๆที่ ที่ถ้ากฎหมายมัน ถ้า ถ้าในเทอมของกฎหมายเราไม่ใช่คนคนละคนแล้ว เราเป็นคนคนเดียวกันนะคะ มันส่งผลกระทบได้อีกหลายๆอย่าง
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกคำเดิมเลยคือ สุดท้ายแล้วเราต้องใช้เวลาในการที่ทำให้ทุกคนค่อยๆเข้าใจและไปด้วยกันนะคะ
ไม่งั้นพี่ถามในแง่ของว่าถ้าสมมติมันเกิดกรณีที่ต้องป่วยคนหนึ่งอ่ะแล้วมันต้องเซ็นอย่างนั้นเรามีวิธีจัดการยังไงทั้งๆที่เรายังไม่ได้จด
อันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่
คุยกันแล้วอืม
ที่เป็นที่เป็นหนึ่งในหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนตอบเหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องจดก็คือเพราะว่าเราจะได้มีสิทธิ์ในการ
อ่า ใช่ไง
เซ็นนู่นเซ็นนี่ให้ด้วยกัน
เซ็นใช่ซึ่งอ่ะถ้าถ้าจะตอบแบบลงรายละเอียดเนาะซึ่งพัด
อันนี้ในกรณีของมิ้นกับซิลวี่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่เรายังไม่จดทะเบียนมันมีวิธีจัดการแบบเผื่อคนเขาฟังเขาอยากรู้สึกว่า
เอาปัจจุบันนี้เนาะสำหรับมิ้นกับซิวอะค่ะ
อืม
เรา
priority ของเราอะสำหรับมิ้นมิ้นรู้สึกว่าคุณแม่ซิวอะยังแข็งแรงตัดสินใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ค่ะเรา
นี่คือหน้าที่ของเขา นี่สิทธิ์ของเขาที่จะได้เป็นคนเลือกว่าจะทำยังไง
อืม
มิ้นยังรู้สึกว่านี่เป็นพื้นที่ของเขา
อืม
เรายังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ ครอบครัวตัดขาดเพราะเราเป็นเลสเบี้ยนหรืออะไรเงี้ยค่ะพี่
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
เราอยู่เราอยู่เราอยู่ด้วยกันแล้วอยู่เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่
อืม
แล้วก็ทุกคนรู้จักกันหมดอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีสิ่งนั้นเกิดขึ้นขึ้นมาจริงๆหนูก็คงโทรหาพ่อแม่พี่มิ้น
อ่า
อื ม
พี่มิ้นก็คงโทรหาแม่หนูเหมือนกันเพื่อที่จะให้มาช่วยดูแล
ใช่นี่คือความความความรู้สึกของเรา
ความโชคดีของเขาเขาของคู่เรา
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นความโชคดีใช่
ใช่ ซึ่งในอนาคตไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่หนูแค่ว่าถ้าสมมติวันหนึ่งมันเหลือเราสองคนที่ต้องดูแลกันอะวันนั้นการจดทะเบียนจะเป็นสิ่งที่
อืม
เหมาะสมและ
อ่า
ใช่
อืม
จังหวะนั้น
เวลาของมันมากที่เราจะดูแลกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนวันนี้อย่างที่บอกจริงถ้าเกิดสมมติไม่ต้องเซ็นอะมินขอโทรหาแม่ซิล
อืม
เออ
สำหรับพวกเราคิดว่าการจดทะเบียนกับการแต่งงานไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตคู่แต่คิดว่าการทำงานเป็นหลักมันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิต
ค่ะ
ของความรักคู่ เรามากกว่าใช่ไหม
ใช้คำว่าใช้ชีวิตร่วมกันดีกว่ามินว่าตอนนี้วันเรา
เออใช่ใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่ ไม่จำเป็นต้องจัดงานแต่งงานใหญ่โตหรืออะไรเงี้ยทุกคนทุกวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่กันฉัน
อืม
ผัวเมียเมียเมียอะไรก็ตามอะ <laughs> คือ
<laughs> คือไม่รู้จะเชิญใครมางานแต่งแล้วตอนนี้เพราะว่าทุกคนรู้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็รู้
ทุกคนคิดว่าแต่งทุกคนคิดว่าจดแล้วด้วย
ทุกคนคิดว่าแต่งแล้วใช่
ที่จะมีคนเข้ามาถามไหมว่าคิดว่าทั้งคู่จดไปแล้ว
เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> เพื่อนที่ฮ่องกงก็คือแบบยินดีด้วยนะเธอแต่งงานกันแล้วหรือยังอันนั้นแค่แบบรูปภาพ
กฎหมายผ่านแต่ฉันยังไม่ได้ไปถึงกฎหมาย
ฉันยังไม่ได้ไปถึงฉันถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
เออ
เฉยๆแต่ว่าฉันถ่ายรูปไปงานเฉยๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้จดแต่ไม่เป็นไรเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อว่าเราจดแล้วหรือยังไม่จดก็ไม่เป็นไร
เออ ใช่ อืม
เราสองคนก็ใช้ชีวิตกันต่อไปแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่ยืนยาวแล้วก็ ปลอดภัยอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าวันไหนมันไม่ปลอดภัยแล้วเอาก็แยกย้าย
ค่ะ
วันไหนที่มันไม่ได้ยืนยาวมากก็ไม่เป็นไรแยกย้ายแต่ถ้าวันไหนที่มันสามารถไปได้ไกลแล้วมันเหมาะสมที่จะจดทะเบียนจดแน่นอน
อืม
แต่ว่าปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะไหมสำหรับคู่เรา
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมอ๋อ
เปลี่ยนตลอดเนาะ
เปลี่ยนตลอดคืออะไรอ่ะ
เปลี่ยนตลอดอ่ะคือคนเรามันเติบโตตลอดเนาะ
ใช่ประเด็นคือที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเราเติบโตไปด้วยกัน
อืม
อืม
พี่มิ้นเปลี่ยนซิลก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราเลยยังจับมือกันไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจกันและกันนะคะ วันแรกที่ซิลเจอพี่มิ้นซิลก็ไม่ใช่อย่างนี้วันแรกที่พี่มิ้นเจอซิลก็ไม่ใช่อย่างนี้
อืม คนละคนกับห้าปีที่แล้ว
ใช่ ใช่
น้อยมาก
ทะเลาะน้อยลงใช่มีสิ่งที่เปลี่ยนไปคือทะเลาะกันน้อยลงเออยังทะเลาะอยู่ค่ะแต่แค่ทะเลาะกันน้อยลงมากๆจากปีแรกๆเนาะ
แต่ก็ทะเลาะนะก็ยังทะเลาะอยู่ อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่จะแค่งอนกันถ้าไม่มีเวลาให้หรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเราต้องคอยเติมความหวานให้กันและกัน
อืมใช่ใช่ จะเริ่มหงุดหงิดถ้าเกิดไม่มีเวลาให้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็จะเริ่มแบบทำไมทำงานไม่ตอบไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีบ้างเพราะว่า
<laughs>
มีจี๊ดมีปรี๊ดบ้าง
ใคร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 เป็นมากกว่ากัน
น่าจะเป็นมิ้นท์ป่ะ
ใครที่รู้สึกแบบว่าอุ้ยไม่ตอบไลน์ไม่อีกแล้วทำไมลืม
ถ้าเรื่องไม่ตอบไลน์จะเป็นหนูแต่ถ้าเรื่องแบบ
ก็ชอบไม่ตอบไลน์จริง <laughs> ขอโทษ
เออพี่มินไม่ค่อยตอบไลน์
มินไม่ค่อยได้ตอบไลน์
แต่ถ้าเรื่องแบบ ไม่มีเวลาให้เลยก็
หงุดหงิดแล้วนะอยู่ๆก็จะแบบอยู่ๆอ่ะอยู่ๆก็ทำไมไม่มาหา
เออ
คิดเองเหรอคิดเอง
มินว่ามินไม่ได้คิดเองมินมีหลักฐาน
เอาทำไมอ่ะ
เขาไม่มีเวลาให้นานขนาดไหนครับถึงคิดว่าเป็นแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิเมื่อกี้มินบอกไม่ได้คิดเองมีหลักฐานมันคือมันเคยเกิดเหตุการณ์นี้หลายรอบหรือว่ามันเกิดประจำ
เนี่ยไงก็คือ ก็คือ พิมพ์น้อยกว่าปกติไลน์มาน้อยกว่าปกติทำไมไม่เสนอว่าจะมาหา
อ๋อ
อ๋อเออใช่
เออทำไมไม่บอกว่าจะนัดกันวันไหน แล้วคือจริงๆพอรู้ตัวอีกทีคือทุกอย่างนะเกิดขึ้นภายในครึ่งวันแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือเมนมาส่วนใหญ่
ใช่
process เป็นแบบนี้
บางบางทีแค่แบบ
อ๋อคืออาการเริ่มต้นของผู้หญิง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแทบจะทุกเดือนนั่นแหละ
อืม
พี่อย่าเอาอะไรมากับพวกเราเลยเพราะว่า
ไม่แต่แต่ซิลวี่ก็รู้ว่าผิดใช่ไหมหมายถึงว่ารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่เราก็เป็นทุกเดือนเหมือนกัน
รับได้
หนูรู้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าหนูเข้าใจละว่าบางทีเราหายไปแค่สามชั่วโมงแต่มันเหมือนหนึ่งวันของเขาแล้วเราก็เราก็แค่แบบ ขอโทษอย่างเงี้ย
ฉันก็เออตอนนี้ก็เป็นทางทางขอโทษแล้ว
<laughs> ง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนหนูเมื่อก่อนหนูเป็น feel งี้ อะไรวะไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยเราก็แบบ
เออ
เออ
เครียด
เราไม่ผิดอย่ามาว่า
ตอนนี้กลายเป็นแบบ โอ้ที่รักเราเริ่มอยู่เป็นละหนูเริ่ม
ขอโทษ
อ่าเขาก็รู้ว่าช่วงเราก็ต้องการไม่ได้บ่อยเราต้องการช่วงก่อนเป็นเมนช่วย
อยู่เป็นละ
support ใจอย่างนี้เออช่วย
ก็คือหน้าหน้ากระหลังหน้า
อะไรอย่าง
ใช่
เจเนเจ
อะไรอย่างนั้นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเจ็ดอย่างเดียวค่ะที่เป็นปัญหา
เออ
แต่คู่เราไม่แต่คู่เราไม่ได้เชื่อเรื่องเกี่ยวอาถงอาถรรพ์ไหม
จริงๆเรา
อาถรรพ์อ๋อ
เจ็ดปีใดๆเหรอ
สามห้าเจ็ดเก้า
สามห้าเจ็ดเก้าเหรอ
พูดตรงๆนะตั้งแต่ปีแรกมันก็ยากแล้วก็ทะเลาะกันเยอะเลยมันว่า
เออใช่
เออ
ถ้ามันจะอาถรรพ์มันก็อาถรรพ์ได้ตั้งแต่ปีแรกได้
ตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ปีแรกอาถรรพ์มากน่ากลัว
เลยค่ะ โอ้ปีแรกอาถรรพ์หนักเลย
แสดงว่าคิดว่าหนักกว่านี้ไม่ไม่น่าจะมีอะไรหนักกว่านี้เพราะ
หนักกันนี้ก็มาเชิญมาแล้วถูกปะ
ถ้าหนักกว่านี้มันก็ต้องผ่านไปได้เพราะว่า
เออ
อันนี้มันก็ผ่านมาแล้วค่ะ ไหม
จริงๆเวลามีคนมาถาม
ไม่รู้ว่ะ
ไม่กำลังกำลังคิดอยู่ว่าคงเป็นแค่เรื่องเดียวถ้าจะทำให้เราอพาร์ตได้คงเรื่องแบบ ใครสักคนไปมีมือที่สามหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ
ว้า
ใช่ไหม
ยแรงมาก
ใช่ไหมล่ะ
ก็คือเรื่องเดียวที่ทำให้แตกแยกได้สำหรับพวกเราคือมือที่สาม
ไม่ไม่ ใช่เพราะเพราะเราทั้งคู่ให้ค่าความเป็น
คิดอย่างนั้นนะ
อ๋อ
มอนอะไรนะ monogamy เหรอ
อ่าค่ะ
เออใช่ไหม
รัก รักเดียว
รักเดียวทั้งคู่
แต่ว่าแต่ว่าโอเคพูดไว้ก่อนเลยเผื่อวันหนึ่งเลิกกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าใครสักคนแบบ
เออเออโอเค
อ๋ออ๋อเออเอออ่าโอเคโอเค
นอกจกนอกใจ บอกไว้ก่อนว่าใน moment ห้าปีที่ผ่านมามันมี moment ที่เราจะเลิกกันตั้งหลายครั้งแล้วมันไม่เกี่ยวกับมือที่สามเลย
เออก็จริง
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความเป็นจริงสำหรับมิ้นก็ว่าถึงแม้เราจะรู้สึกลึกๆว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องคนที่อื่นอะคนอื่นอะเราต้องเลิกกันแน่ๆแต่ยิ่งพอคบกันนานๆอะยิ่งรู้สึกแบบว่ามันมีอะไรมากมายที่สามารถจะทำให้
ใช่ ไม่แต่หนู
ไม่ไหวแล้ววันไหนที่ปล่อยมือทั้งคู่อะ
ก็ใช่แต่เราผ่านมาหมดแล้วไง
เริ่มทะเลาะกันแล้ว
ก็จริงเนี่ยทะเลาะกันตรงนี้แหละ
งงแล้ว
ใช่ นี่ก็คือไม่แต่เรา
มันยังไม่เกิดเดี๋ยวมันจะเกิดตอนนี้แหละ
เราเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำให้หนูทะเลาะกันละเดี๋ยวคอยดู
ไม่ได้แค่ถามเฉย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แสดงว่าไอ้ไอ้ประเด็นนี้คือมีการมีการเคยเอามาถกกันแล้ว
ถกกัน
ว่าถ้ามันจะต้อง
โอ้พูดกันตลอดค่ะ
ว่ามันจะแบบเออถ้ามันมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมามันจะ หาทางออกร่วมกันยังไง
คิดว่าไปต่อยากไงมันเป็นความรู้สึกจริงๆว่าแบบ
อืม
คือมันเป็น basic
ของทุกคู่
ของทุกคู่เนาะมันเป็นมินว่ามันเป็น bare minimum ที่เราต้องมีให้กันอยู่แล้วอะ
ไม่ไม่มันมีบางคู่แหละที่โอเคกับการเราสองสามคนใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
พี่
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ว่าไม่ใช่คู่เรา
ไม่ใช่คู่เราอ่ะเรา
เพราะเราก็เมื่อกี้บอกเราจะรักเดียวใจเดียวหมายถึงว่าอ่า
ใช่ค่ะ
เราชัดเจนใน character เราค่อนข้าง introvert เราไม่ต้องการเพิ่ม
ค่ะ
เข้าใจครับโอเคโอเค
ค่ะ แค่สองคนก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วก็เลยคิดว่าถ้ามากกว่านี้มันอาจจะไม่ไหว
แต่ไม่ใช่ว่าคือเราคิดว่าสองคนน่าจะคุยกันรู้เรื่องสองคนนั่นแหละ
ใช่ค่ะ จริงอ่ะพี่จริง
คนอื่นน่าจะแบบว่าสื่อสารยากอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ประมาณนั้นขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เห็นไหมมันคุยกันตะกระซิบกันสองคนอ่ะ
ถึงขั้นเลิกถามคุณค่ะ